นี่ดูเมนูนะคะ เราจะกินแบบ feel เกาหลี มีดักคาบี้ combo ซีฟู้ด combo นี่ แล้วก็เราน่าจะกินเซตนี้ เบคอนต๊อกบกกี ซีฟู้ดก็มีนะ ชีสต๊อกซีฟู้ด เรียกได้ว่าเลือกไม่ถูกเลย มาแล้วเซตเบคอน นี่คือไซส์ S นะคะ นี่ไข่ด้วย
อ้าวมีเค้ก
ขอเส้นอีกนิดนึง
นี่เราสั่งอะไร
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก ข้าวเกรียบหรือปลาหมึกเนี่ย ปลาหมึกครับ ดู
นี่คือความเผ็ดระดับ3นะคะ
ความเดือด
เลือกเซตได้มีไซส์ S มีความเผ็ดระดับ3
เจ๊แค่ ชิมน้ำมันก่อนเฉยๆสิว่าเป็นยังไง มันเผ็ดปะ
ความเผ็ดระดับ3
เผ็ดไหม
นิดหน่อย
อ๋อนี่คือระดับ3มันมีเท่าไหร่นะ
1 2 3 4
โอเค เราจะไม่ถ่ายตอนกินเดี๋ยวเราจะมาเล่าตอนสุดท้ายเลย
กินก่อนไม่ไหว
เพราะมันร้อนมันถ่ายไปด้วยไปได้ด้วยไม่ได้
นี่ค่ะเมื่อกี้ใครว่าเรากินอาหารเกาหลีไม่ใช่นะเรากินอาหารคลีนเนี่ย คลีนไม่เหลืออะไรเลยค่ะอร่อยมากแล้วก็ผักเติมได้นะคะถ้าใครอยากซื้อกับท็อปปิ้งเพิ่มท็อปปิ้งก็คือสั่งเพิ่มได้ แต่ว่าแค่นี้ก็อิ่มแล้วสำหรับ2คนมื้อนี้ประมาณ600 บาทเนี่ย น้ำวันนี้เราสั่ง refill ทุกอย่างโอเคมากอิ่มเซ็นทรัลลาดพร้าวมาง่ายค่ะอยู่ชั้นใต้ดิน
ร้านอะไรนะ
เรดมี ใช่ไหมน่าจะใช่
นี่ไงค่ะ
ไหนนะคะ
มันน่าจะเป็น RedSun มากกว่า
เออใช่ค่ะ RedSun ค่ะ <laughs> เรดมีจดเรดมีโทรศัพท์
นะคะ
RedSun ค่ะทุกคนค่ะ กินมาคืออยากกินไม่ได้ดูร้านอะไรใดๆคือเห็นแบบเป็นมาม่าเกาหลีนี่คือกินเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะอิ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปโผล่ที่ไหนช่วงนี้แล้วก็จะเที่ยวเที่ยวไหนเที่ยวได้แล้วเพราะว่าจะรอบใหม่เริ่มซาลงเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe ติดตามไว้เจอกัน